ไปเข้ามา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 ไปไปไปเก่งมากไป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 เก่งมากไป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  อ่า วุ่นวายครับ สวัสดีครับ คราวที่แล้วพูดถึงเรื่องปัจจัยสามใช่ไหมครับอาหาร แล้วก็ที่อยู่อาศัยแล้วก็การสืบพันธุ์ของสุนัข อ่า คราวนี้ มันก็อาหารก็พูดเออเรื่องอาหารก็พูดไปแล้วการให้อาหารยังไงวิธีการแสดงให้หมารู้ว่าอาหารมามามาจากเรา ไม่ใช่ไปล่ามาเองหรือว่า หามาได้เองแล้วจะมีปัญหาตอน จะเอาคืนหรือจะคนอื่นมายุ่งกับจาน คราวนี้พอที่สองเรื่อง ถิ่นที่อยู่อาศัยก็คือก็ถ้าอยู่บ้านเดียวกันก็ถิ่นเดียวกันแหละครับนอกจากคนอื่นมา ตัวอื่นมาในถิ่นมันก็จะมีปัญหาซึ่ง ปัญหาเหล่านี้ถ้าคุณ ควบคุม ฝูงคุณได้เป็นผู้นำจริงๆแล้วเนี่ย ใครจะมาในถิ่นเราก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็แต่ก็ต้องสื่อสารให้เข้าใจว่า เนี่ยเป็นแขก ไม่ใช่ผู้บุกรุกไม่ใช่มาดีอะไรก็ว่าไปคุณก็ทำได้ให้ได้อย่างที่บ้านผมไม่ใครมาก็ได้ไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้ามาไม่ดีก็ก็มีปัญหาหมดแล้วครับ ถ้าเราไม่ได้สื่อสารกับเขาว่าอันนี้แขกนะเขารู้จักกันเนี้ยก็ก็ก็มีปัญหากันตลอด คราวนี้เรื่องเรื่องปัจจัยที่สามก็คือการการสืบพันธุ์ของสุนัขอย่างที่เคยบอกไป การสืบพันธุ์เนี่ยมันสำคัญที่สุดเลยผมว่านะ สำคัญถ้าช่วงเวลาผสมพันธุ์นะฤดูผสมพันธุ์เนี่ยครับ อาหารก็ไม่สำคัญถิ่นอะไรก็ไม่สำคัญหมดเลยเท่าการสืบพันธุ์การขยายพันธุ์ของเขาซึ่งเป็นธรรมชาติ ของเขาเองในโลกนี้มันก็ธรรมชาติของโลกที่เขาจัดสรรให้ ก็ใช้ความแข็งแรงความ ความเหนือกว่าจะได้มีสิทธิ์ขยายพันธุ์สืบพันธุ์ต่อไป ปัญหาเนี้ยมันก็จะเกิดขึ้นโดยเราไม่ไม่ไม่รู้อย่างหมาคุณเลี้ยงสุนัขตัวผู้เนี่ยอยู่บ้านเนี่ย บางทีคนมาถามบ่อยๆว่าทำไมหมาไม่กินข้าวเบื่อมันอาจจะเป็นไปได้ ผมก็ถามว่าทำหมันหรือยัง ถ้าไม่ทำหมันก็เป็นไปได้เขาติดสัด ซึ่งบอกที่บ้านไม่มีตัวเมียบ้านคุณไม่มีตัวเมียไม่มีอะไรเลยแต่ว่าหมาจรจัดแถวบ้านหรือว่า ไปสามหลังอ่ะ สองร้อยเมตรสามร้อยเมตรมันแอร์บอลมันมาตอนตามลมได้ครับจมูกหมาเขาดีมาก ซึ่งเขาได้ได้กลิ่นเนี่ยซึ่งเราก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้ว่าบ้านไหนมีหมาตัวเมียแล้ว กำลังเป็นฮีทกำลังเป็น ฤดูผสมพันธุ์เขาเราก็ไม่รู้หมาก็ได้กลิ่นก็ คลุ้มคลั่งไม่ฟังอะไรมันก็เปลี่ยนพฤติกรรมได้ ตัวเมียก็เป็นถ้าไม่ให้เป็นตัวผู้เป็นหมดแล้วครับคือธรรมชาติของสัตว์โลกเป็นอย่างนี้หมด คราวนี้ สุนัขทำงานเนี่ยตำรวจทหารเขาก็จะทำหมันซะ นอกจากเป็นพ่อพันธุ์เขาจะเก็บไว้ ทำหมันเพราะว่าเวลาออกไปทำงานเนี่ย มันได้กลิ่นพวกนี้ขึ้นมาเนี่ย มันก็จะมีปัญหาในการทำงานสั่งอะไรก็ไม่ไม่ฟัง ไม่ฟังหรอกครับคุณจะ ระดับแชมป์โลกยังไม่ฟังเลยครับแล้วหมาธรรมดาจะฟังไหมเพิ่งเราก็ไม่ ผมก็ไม่ได้เก่งกาจขนาดจะไป control หมาได้ระดับแชมป์โลกหรือ อะไรเราก็หมาบ้านๆนะครับมันก็ต้องกันไว้ก่อนคือการทำหมัน จบทุกอย่างออกมาข้างนอกนี่จะเจอตัวเมียเจออะไรก็ไม่มีปัญหาอะไรกับกับใครเพราะว่าเขาทำหมันแล้วแต่การทำหมันเนี่ยอย่างเจ้าตัวเนี้ยเจ้าพี่อ้วนเนี่ยทำมาสามปีแล้วก็ยังมีปัญหา ขี่ ส่วนมากพวกสาวๆจะโดน <laughs> ผู้ สาวๆมนุษย์เนี่ยครับจะเข้ามาหาว่าน่ารักแล้วก็ พี่อ้วนก็จะเกาะขาแล้วก็ทำท่าผสมพันธุ์เขาเลยครับก็คือส่วนใหญ่บางทีคุณหมอก็บอกให้ทำตั้งแต่หกเดือนซึ่งมันยังไม่เป็นผู้ใหญ่ยังยังไม่มีฮอร์โมนเพศยังยังไม่แยกแยะยังไม่เกิดเป็นผู้ใหญ่เต็มตัว เขาก็ตัดตรงนั้นออกไปมันก็จะเร็วขึ้นหรืออาจจะไม่มีเลยไม่ไม่รู้จัก การสืบพันธุ์การแพร่พันธุ์ในสมองเขาเลย แต่ถ้าโตมาแล้วเนี่ย ก็ ก็แล้วแล้วแล้วแต่หมาครับมันไม่แน่หรอกครับบางตัว สามเดือนก็หายแล้วบางตัวก็สามปีอย่างเงี้ยยังไม่หายเลยพี่อ้วนเนี่ยแค่พี่อ้วน พี่โทนเนี่ย สักหกเจ็ดเดือนก็หายแล้วครับก็ไม่ไม่มีความเป็น เป็นแบบพี่อ้วนไม่ทะลึ่งแบบพี่อ้วนแล้วครับ นั่นแหละครับก็คือ การสืบพันธุ์ที่ค้างไว้คราวที่แล้วส่วนใหญ่ที่จะมีปัญหามาถามผมเนี่ยผมก็จะถามว่าทำหมันหรือยังมันเป็นไปได้หมดอะแต่ถ้าเราตัดปัจจัยเนี่ยไป ไม่มีปัญหาเรื่อง การจะขยายพันธุ์การสืบพันธุ์ไม่มีกลิ่นฮีทกลิ่นอะไร ผิดปกติค่อยมาดูว่าหมาเป็นอะไรเป็นอย่างไรจะแก้ไขได้ง่ายขึ้น เพราะ ถ้าไม่ทำหมันมาผมก็ผมก็ต้องตีโจทย์ว่าเป็นอย่างนี้ก่อนมันมีมันเป็นไปได้สูงครับไอ้ไอ้เรื่องเนี้ย ไม่กินข้าว ดุขึ้นมาฟังสั่งไม่ฟังอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้ปีนไปเที่ยวนอกบ้านหมาไทย ก็เป็นไปได้หมดครับ แต่ถ้าทำหมันเขาแล้วก็จบ จบแต่ไม่จบเมื่อไหร่ก็ไม่ไม่ทราบก็ไหล ใช้เวลาครับใช้เวลาใช้เวลาสามเดือนสามปีอะไรก็ไม่แน่ใจแต่ว่า มันต้องดีขึ้นมันก็น้อยลงน้อยลงแต่ละปีที่ฤดูติดสัดมันก็จะไม่มี ไม่มีอะไร มาเป็นสิ่งเร้าสิ่งกระตุ้นให้เขามีมีปัญหา อ่า อ่าแล้วก็เสริมหน่อยต่อไปเพราะมันทุกบ้านอ่ะส่วนใหญ่จะมีปัญหาหลายๆบ้าน ซึ่งเปิดประตูแล้วหมาวิ่งออกไปเปิดประตูใหญ่ประตูบ้านออกไปรถชนตายบ้างมอเตอร์ไซค์ผ่านมาชนล้มคว่ำเจ็บบาดเจ็บ นี่คือปัญหา และ ทำอย่างไรล่ะ ก็คือทำอย่างไรก็คือ เวลาเปิดประตูให้หมาออกไปข้างนอกบ้านไปขับถ่ายอะไรเงี้ย ซึ่งต้องสื่อสารให้เขารู้ว่าตอนนี้อันนี้คือการเปิดประตูให้แกออก อย่างนี้คือการเปิดประตูให้ฉันออกมีแขกมา ไปรษณีย์มาอะไรก็แล้วแต่คือฉันออกกับแกออกเนี่ยมันคนละ แพทเทิร์นคนละแบบรูปแบบกันคุณต้องแยกให้ถูกให้หมาถูก แล้วก็ใส่คำสั่งมาด้วยทุกครั้งออกไป เข้ามา ไม่ใช่เปิด อ่า เราพาเขาเข้าเขาออก คือถ้าเขาออกต้องรอต้องรอให้เราอนุญาต
ไปโซล่า
ทำนี้บ่อยๆก็จะทุกอย่าง กินขนมไหม ใครมา เห็นไหมเนี่ยใครมา
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
ไม่